บริการฟุตบอลคู่เด่นยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับลีลล์สตอมครับพบกับทางด้านของไซนาโจเอนครับโดยคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามารถที่เคยพบกันนะครับคู่นี้เคยเจอกัน1นัดครับเป็นทางไซนาโจเอนครับเปิดบ้านพ่ายไปก่อน0-1ครับเจ้าบ้านครับลีลล์สตอมครับสถิติเกมหลังสุดนะครับชนะ4เสมอ0แพ้1ครับนัดล่าสุดครับบุกไปชนะกับไซนาโจเอนมาก่อน0-1ครับวันนี้นะครับเจ้าบ้านเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของแมตต์แฮนเดสตัตครับด้านหลังใช้งานทางด้านของอีโก้ออกบูครับโคลินเลสเลอร์ครับเอสเปนกาโนสครับทอมเพเตสันครับแผงมิดฟิลด์ครับเยมุสออเซนครับเฟเดริกโฮนครับการไกริเนนครับสามประสานแดนหน้าครับเอกอร์อดัมครับโซเบียสเซเวนเซนครับเลียนโดเอเวสตัตนั่นเองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับไซนาโจเอนครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะกับลาเตียมาก่อน1-3ครับวันนี้นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของลูก้ากูเกซาวิลลี่ครับด้านหลังใช้งานทางด้านของดานิเอลฮากะครับวินติกาเนนครับมาเทสไวนิออนเปครับนิโกมาคูล่าครับแผงมิดฟิลด์ตัวรับครับปาโบเอนแรครับมาตีฮาวคิวยาครับมิดฟิลด์เกมรุกครับเดียโก้โรคัสครับอันฟรีเบสครับเมเมตฮาติมายครับหน้าเป้าครับแจ็คเจอริสนั่นเองนะครับสำหรับการเจอกันของ 2 ทีมนี้ลีลล์สตอมนะครับตุนความได้เปรียบมาก่อนครับ1-0ครับซึ่งว่ากันตามตรงนะครับโอกาสลุ้นเข้ารอบยังเปิดกว้างอยู่นะครับแต่ว่าจากผลงานในตอนนี้แล้วนะครับคงต้องยกให้ลีลล์สตอมเจ้าบ้านได้เปรียบกว่าประจวบเหมาะกับผู้มาเยือนนะครับอย่างไซนาโจเอนครับลงเล่นในเวทียุโรปไปทั้งหมดนะครับ3นัดครับไม่เคยชนะคู่ต่อสู้ได้เลยในเวลานี้นะครับเรียกได้ว่านะครับลงเล่นเมื่อไหร่นะครับเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับผมก็เลยคาดสกอร์คู่นี้น่าจบที่ลีลล์สตอมครับชนะไป3-1ประมาณนี้แล้วกันครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ